สวัสดีครับ ในช่วงนี้เราก็มากับคุณยกเยกนะครับ หลังจากที่เราได้ไปที่สถานีหินลับแล้ว เราก็มาตามทางรถไฟ มาที่ สถานีมวกเหล็ก ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ สถานี ผาเสด็จและสถานี หินลับนั้น ก็ไม่ใช่ทางผ่านของรถโดยสารของประชาชนนะครับ เพราะมีอุโมงค์มีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตร แทนนะครับ แต่ว่า สถานีมวกเหล็กนั้นยังเป็นเส้นทางที่ รถโดยสาร นะครับผ่านอยู่นะครับ เพราะว่าปากอุโมงค์นั้นอยู่ระหว่าง มวกเหล็กกับ หินลับนะครับ นะครับ คราวนี้มาดูทางด้านบนสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟความเร็วสูง ที่เขายกข้าม สถานีมวกเหล็กไปเลยนะครับ สำหรับสถานีมวกเหล็กนั้นนะครับ ก็เป็นสถานีที่ค่อนข้างที่จะยกขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าบริเวณแถวๆสระบุรีช่วงนี้นะครับ ก็จะมี พื้นที่ราบพื้นที่สูง เพราะว่าเป็นช่วงของภูเขา แล้วก็โทนสีของสถานีมวกเหล็กก็จะเป็นสีเหลืองนะ กลุ่มนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เขาก็มีการตกแต่งสถานีไว้อย่างสวยเลย สถานีนี้นะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของต้นเฟื่องฟ้า ต้นเฟื่องฟ้านั้นจะปลูกให้มันออกดอกนั้นก็ไม่ใช่ง่ายนักนะครับ หลักการของมันก็คือ มันก็จะต้องพอต้นโตมาแล้วมันก็จะต้องมีการตัดแต่งกิ่ง ในฤดูฝนนั้นก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยมากหน่อย ในขณะเดียวกันนะครับพอหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะเป็นดอก ดอกของต้นเฟื่องฟ้านั้นความจริงมันก็คือใบ ที่ดัดแปลงนะครับ แปลงสภาพเป็นกลีบดอก คล้ายๆดอกไม้แต่ไม่ใช่ดอก ดอกมันจะเป็นเล็กๆเหมือนกับก้านไม้ขีดอยู่ด้านในนะครับ ด้านบนนั้นก็จะเป็นทางรถ ความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงนะครับ ด้านหน้าก็ เป็นตลาดลาดลงไปนะครับ จากสถานีมวกเหล็กนะครับ คุณยกเยกก็พาเราไปที่สถานีต่อไป สถานีนี้ก็คือสถานีรถไฟกลางดง ถ้าจะมาจากถนนสาย2นะครับ ขับมาถึงมีทางแยกกลางดงก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสัก1 กิโลเมตรมั้งประมาณนั้นนะครับ ก็จะถึงสถานีกลางดง ก็เป็นสถานีที่สวยงาม กลางดงนั้นก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของผลไม้ โดยเฉพาะน้อยหน่าที่กลางดงนะครับ มีตลาดผลไม้อยู่ริมถนน ซึ่งมีอยู่หลายจุดหลายตลาดด้วยนะครับ เขาก็เลยมีรูปน้อยหน่าเอาไว้ที่สถานีรถไฟ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดผ่านขับนั่งรถผ่านมานะครับ นั่งรถไฟผ่านมา ถ้าจะรู้เป็นสถานีอะไรก็ดูที่ป้ายเขาจะบอกเอาไว้ ขณะเดียวกันสถานีนี้ก็ดูที่ ลูกน้อยหน่านะครับ ลูกน้อยหน่าอยู่2ลูกอยู่หน้าสถานีก็เป็นกลางดงแน่นอนนะครับ สถานีกลางดงนั้นก็เป็นสถานีระหว่างมวกเหล็กกับปางอโศกนะครับ แถวนี้ สถานีชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เดิมนั้นกลางดงบริเวณนี้นะครับ เมื่อ100 กว่าปีก็ยังเป็นป่าทึบอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ บุกเบิกโล่งไปหมดแล้วนะครับ ให้ท่านชมภาพนะครับ จะเห็นว่ามีร่องรอยของโอ่งแดงอยู่หลายใบนะครับ บางใบก็ทาสีทับไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีสะพานลอยคนข้าม สถานีรถไฟกลางดงนี้นะครับ ถ้าท่านขับรถมาจากเข้ามาตามถนนสายมิตรภาพเข้ามานะครับ ตรงเข้ามาเลยครับ ก็จะ ตรงกับสถานีเลยนะครับ ผมเคยไปที่นั่นนะครับ แต่เดิมนะครับเคยไป <laughs> แต่วันนี้ก็มาจริงๆอะครับ จากนั้นนะครับผมก็พากันมาที่สถานีปรางอโศก ซึ่งจะเป็นอาคารที่สร้างมานานแล้ว ซึ่งทางรถไฟสายแก่งคอย โคราชหรือนครราชสีมานั้นนะครับ ก็เริ่มสร้างเลยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2434 สมัยรัชกาลเก้ารัชกาลที่ 5 นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเดินรถ ในวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2443 และช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นการเปิดเส้นทางใหม่ ตามเอกสารที่ผมเคยพบเคยอ่านมานะครับ ก็เส้นทางนี้ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนโคราชเป็นจำนวนมากเหมือนกัน โดยเฉพาะคนโคราชก็ได้มีโอกาส ในการบริโภคเกลือแกง ที่มาจากทางด้านของสมุทรสาครสมุทรสงคราม เพราะในช่วงนั้นคนทางภาคอีสานนั้นก็จะเป็นโรคคอหอยพอกเป็นมากกันมาก เพราะว่าทานเกลือสินเธา เกลือสินเธาว์นั้นก็เป็นเกลือที่มีรสเค็มแต่เป็นเกลือที่ไม่มีสารไอโอดีน จึงเป็นเหตุให้เกิดโรคคอหอยพอก ซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงเหมือนกันนะครับ และขณะเดียวกันชุมชนต่างๆก็เกิดขึ้นมากบริเวณทางรถไฟเส้นนี้ ก็จะมีอยู่หลายกระแส ในเมืองไทยนี้เมื่อคนจีนอพยพเข้ามาแล้วก็มาทำงานส่วนหนึ่งก็ไปทำงาน เกี่ยวกับการชลประทานขุดคลอง อีกส่วนหนึ่งก็สร้างทางรถไฟ พอขุดคลองเสร็จปุ๊บเขาก็พักอาศัยตั้งหลักปักฐานตรงนั้นเลยก็เกิดเป็น ดำเนินสะดวกนะครับเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนตามริมคลอง แต่ว่าทางรถไฟก็จะเกิดเป็นชุมชนเหมือนกันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้น ตามอำเภอต่างๆก็จะมี คนจีนเนี่ยอยู่มากเลย เพราะเมื่อก่อนนี้เขาก็ มาทำงานสร้างทางรถไฟแล้วจากนั้นก็ ลงหลักปักฐานค้าของป่า ก็ทำให้เขามีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมาก ชุมชนก็ขยายตัวขึ้นนะครับ วิถีชีวิตต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วยทางรถไฟเส้นนี้ ซึ่งในขณะนั้นเส้นทางรถยนต์ก็คงไม่ต้องพูดถึงเพราะในช่วงที่ผม จบมาเป็นตำรวจใหม่ๆนั้น ทางรถไฟจากกรุงเทพไปนครราชสีมานั้นเป็นทางรถที่สวนกันอุบัติเหตุเกิดร้ายแรงมาก ผมขับรถไปเนี่ย จากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็ มากับคุณโยกเยกมาถึงสถานีรถไฟบันไดม้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ